สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nava DIY ครับ ต้นบันไดเศรษฐีน่าจะเป็นไม้มงคลเพียงไม่กี่ชนิดครับ ที่หลังจากปลูกแล้วกลับพบสิ่งนี้เกิดขึ้น หากกำลังมองหาไม้มงคลในการเสริมโชคลาภเพิ่มความร่ำรวย เป็นสมุนไพรในการรักษาอาการของโรคต่างๆ เป็นสิริมงคลให้กับผู้อยู่อาศัย เป็นไม้ฟอกอากาศทำให้อากาศบริสุทธิ์ แถมยังปลูกง่ายดูแลง่าย คลิปนี้จะพาท่านไปทำความรู้จักกับต้นบันไดเศรษฐี หรือบางคนอาจจะเรียกว่าต้นตีนตะขาบแบบจัดเต็มในคลิปเดียวไปดูครับ หากท่านเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ การปลูกบ้าน การเข้าอยู่อาศัย การดูฤกษ์ยามนาที ทิศทาง แม้กระทั่งการจัดวางสิ่งของต่างๆ รวมถึงการปลูกต้นไม้ ซึ่งนอกจากการหวังผล การชมความงาม การทานพืชผล รวมถึงความร่มรื่นแล้ว คนไทยส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อหนีไม่พ้นเรื่องของการเสริมโชคลาภ เสริมบารมี อำนาจ วาสนา ดวงชะตา มีความเชื่อกันว่าหากปลูกต้นบันไดเศรษฐีไว้จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภ เพิ่มความร่ำรวยยิ่งขึ้น ต้นบันไดเศรษฐีหรือว่าต้นว่านตีนตะขาบ เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กมีอายุหลายปี เป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงาม ลำต้นของต้นว่านตีนตะขาบหรือว่าบันไดเศรษฐีจัดว่าเป็นพันไม้ขนาดเล็ก ลำต้นเป็นปล้องๆแต่เมื่อลำต้นนั้นสูงขึ้นก็จะกลายเป็นไม้เลื้อย ต้นหนึ่งจะยาวได้ประมาณ 7-10 ฟุตเลยทีเดียว ทุกส่วนของต้นอวบน้ำและมีน้ำยางสีขาวอยู่ภายใน เมื่อต้นสูงจะมีลักษณะเป็นไม้เลื้อยยาว ใบออกตรงกันข้ามกันเป็นปีกสองข้าง จากโคนไปถึงยอด มองคล้ายกับตะขาบ ต้นบันไดเศรษฐีเป็นไม้มงคลที่นิยมปลูกเป็นไม้ประดับเพื่อความสวยงาม มีความเชื่อกันว่าหากปลูกต้นบันไดเศรษฐีไว้ จะช่วยเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภ เพิ่มความร่ำรวยยิ่งขึ้น เชื่อว่าเป็นพืชที่หาปลูกไว้ จะส่งเสริมให้มีเงินเป็นชั้นๆขั้นๆ ร่ำรวยเหมือนต้นไม้นั่นเอง บันไดเศรษฐีหรือว่าต้นตีนตะขาบ ทั้งต้นจะมีรสเฝื่อนเมา แก้พิษตะขาบ แก้พิษแมงป่อง แก้เคล็ดขัดยอก ฟกช้ำ หมอพื้นบ้านจะนำไปใช้ในการรักษาพิษจากพวกตะขาบกัด โดยนำเอาใบมาบดผสมกับน้ำมะนาว หรือว่าจะนำไปย่างสดๆ แล้วนำไปพอกบริเวณที่โดนกัดหรือว่าถูกต่อย ไม่เพียงเท่านั้นตามตำราแพทย์โบราณของจีนได้ใช้ต้นและใบผสมกับเหล้าแล้วคั้นเอาแต่น้ำใช้ทาบริเวณที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยหรือมีอาการฟกช้ำบวมหรือน้ำกากที่เหลือพอกบริเวณที่เกิดอาการก็ได้ที่สำคัญยังสามารถช่วยฟอกอากาศดูดฝุ่นและสารพิษทำให้อากาศในบ้านหรือว่าในอาคารบริสุทธิ์นิยมปลูกในกระถางเพื่อนำไปจัดวางในห้องน้ำภายในบ้านบางคนนำไปปลูกไว้ในห้องนอนเพื่อเพิ่มออกซิเจนและอากาศที่บริสุทธิ์ขณะพักผ่อนอีกด้วยแต่ที่สำคัญก็คือต้นบันไดเศรษฐีนั้นสามารถปลูกได้ง่ายสามารถเจริญเติบโตได้ดีเป็นไม้ที่ไม่ต้องการแสงแดดจัดขยายพันธุ์โดยการปักชำแบบง่ายๆและการแยกหน่อแต่ผู้คนนิยมวิธีการขยายพันธุ์โดยการปักชำมากที่สุดจะช่วยทำให้ต้นไม้สามารถเจริญเติบโตได้ดีข้อแนะนำในการปลูกควรปลูกไว้บริเวณบันไดของบ้านนิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือว่าในตัวบ้านในตัวอาคารนอกจากต้นบันไดเศรษฐีหรือว่าว่านตีนตะขาบเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงน้อยแล้วที่สำคัญยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศที่เหมาะสำหรับปลูกไว้ในตัวอาคารหรือบ้านมากที่สุดวิธีการปลูกปัจจุบันนิยมใช้วิธีการปักชำเนื่องจากว่าขึ้นได้ง่ายถ้าได้น้ำเป็นประจำจะอวบเขียวสวยถ้าปลูกในกระถางก็ควรเลือกกระถางที่มีขอบสูงๆไว้นะครับหรือว่าใส่ดินแค่ประมาณสักครึ่งกระถางก็พอเพื่อให้ขอบของกระถางช่วยในการพยุงลำต้นต้นจะชูขึ้นสวยงามเป็นอย่างมากส่วนวิธีการดูแลรักษาลดน้ำ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็พอครับใช้ปุ๋ยละลายน้ำลดเดือนละ1ครั้งจัดวางต้นบันไดเศรษฐีไว้ในจุดที่มีแสงแดดส่องถึงแต่ไม่ต้องวางในจุดที่แดดจ้านะครับเนื่องจากว่าเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงน้อยดินที่ใช้ปลูกก็ควรระบายน้ำได้ดีรู้อย่างนี้แล้วใครที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลอย่าลืมมองหาต้นบันไดเศรษฐีมาลองปลูกสักต้นนะครับนอกจากว่าจะปลูกเพื่อความสวยงามแล้วยังช่วยเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินทองความร่ำรวยมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญก็คือช่วยในการฟอกอากาศดูดฝุ่นและสารพิษทำให้อากาศบริสุทธิ์อีกด้วยและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆครับที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ก่อนจากกันบอกเราหน่อยว่าบ้านของท่านได้ปลูกต้นบันไดเศรษฐีไว้บ้างหรือเปล่าหรือว่ามีแนวคิดจะปลูกอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ใต้คลิปและหากท่านเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องราวที่เป็นประโยชน์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมายมาฝากท่านทุกๆวันสำหรับวันนี้ Nava DIY ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ